งในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมนี้ เชื่อได้ว่าครอบครัวหลาย ๆ ครอบครัวนะคะก็เริ่มจะพาลูกหลานของท่านไปซื้ออุปกรณ์การเรียนไปซื้อชุดนักเรียนนะคะเพราะฉะนั้นค่ะเพื่อการช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายทางฝั่งของผู้ปกครองด้วยผู้ผลิตยืนยันบอกว่าเดี๋ยวจะตรึงราคาไว้ก่อนยังไม่ขึ้นราคาชุดนักเรียนค่ะ ชุดนักเรียนและอุปกรณ์การเรียนที่จำหน่ายในห้างสรรพสินค้าประมาณ 7 ยี่ห้อมากกว่า 5,000 รายการจัดลดราคาสูงสุด 65% นะคะอย่างเช่นเสื้อนักเรียนจำหน่ายราคาต่ำสุดตัวละ 69 บาท ส่วนบางรายการที่ไม่ได้ลดราคาค่ะก็จะตรึงราคาไว้ตามโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนล็อต 17 Back to School ช่วยลดค่าใช้จ่ายผู้ปกครองซึ่งช่วงนี้ก็มีผู้ปกครองพาบุตรหลานมาซื้อชุดนักเรียนมาซื้อรองเท้าอุปกรณ์การเรียนซึ่งจากการสอบถามผู้ปกครองนะคะก็ยอมรับบอกว่าแม้ว่าจะลดราคาชุดนักเรียนลงแล้วแต่ถ้าเทียบกับช่วงก่อนโควิดราคาก็ยังถือว่าแพงกว่าอยู่ดีค่ะ
ลงชีพอื่นๆสูงมาก ค่ะแต่ว่าถ้าคนที่มีลูกหลายคนอย่างเงี้ยอาจจะลำบาก
นี่ผมเพิ่งไปซื้อมาแล้ว
ค่ะยังไงคะ
เมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
ราคาค่ะพี่เอกเป็นยังไงคะ
คือราคาเนี่ยก็โอเค
ค่ะ
ไม่ได้มีการปรับขึ้นแต่ว่าปัญหาคือ ชุดเดิมเนี่ยใส่ไม่ได้เพราะว่าโควิด
ค่ะ
แล้วก็เพิ่งจะซื้อไปปีที่แล้ว ปีหนึ่งผ่านไปเรียนออนไลน์อย่างเดียว
ค่ะ
พอมาให้หลานๆเตรียมตัวกันอีกทีนึงเอาใส่ไม่ได้แล้ว
ก็ต้องเปลี่ยนไซส์นะ
ก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่ใช่นี่ฮะสถานการณ์หนึ่งที่อยากจะแชร์กันหน่อยนะครับเอาทีนี้ครับไปดูทางผู้ผลิตรองเท้านักเรียนกันบ้างครับรองเท้านักเรียนนะครับผู้ผลิตยืนยันจะพยายามตรึงราคาไปจนถึงสิ้นปีครับแม้ว่าตอนนี้จะมีต้นทุนค่าขนส่งเพิ่มขึ้นนะ
ค่ะ
5-10% ก็ตามครับเพราะว่าสภาพเศรษฐกิจเนี่ยมันยังไม่เอื้อต่อการปรับราคาอันนี้ก็ขอบคุณด้วยก็ต้องเป็นไปอย่างนี้ก็ต้องช่วยเหลือกันหน่อยขณะที่รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีพาณิชย์นะครับคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์บอกว่าโครงการพาณิชย์ลดราคาชุดนักเรียนจะเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้จนถึงเดือนมิถุนายนครับพร้อมกับจะติดตามราคาน้ำมันดีเซลที่อาจจะปรับขึ้นอีกนะครับโดยยอมรับว่าจะมีผลต่อต้นทุนการผลิตแต่ถ้าหากว่าผู้ผลิตรายใดจะขอปรับราคาต้องขอหารือเพื่อที่จะดูต้นทุนที่แท้จริงกันก่อนนะครับ
ส่วนต้นทุนการผลิตนั้นก็จะต้องขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงว่าสินค้าแต่ละชนิดราคาน้ำมันที่เพิ่มสูงขึ้นนั้นกระทบมากน้อยแค่ไหน ซึ่งก็จะต้องไปดูแต่ละรายการ และดูจากข้อเท็จจริง เพราะฉะนั้นการจะขอปรับราคาหน้าโรงงานก็จะต้องดูว่าต้นทุนสูงขึ้นเท่าไหร่อย่างไรและมีความจำเป็นแค่ไหน
ต้องดูเรื่องของต้นทุนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ความจำเป็นในการปรับขึ้นราคานะคะแต่ว่าช่วงนี้ก็ทำให้ตลาดชุดนักเรียนแล้วก็อุปกรณ์เครื่องเขียนเนี่ยกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่ง